เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Nissan Sunny นะครับ Sunny B14 ปี 97 สวยตามนี้นะครับ สวยหล่อพร้อมใช้งานได้เลย ขายเพียง 31,500 บาทเท่านั้นเอง คุ้มมากๆเลยนะครับ คันนี้ ราคานี้นะครับ รถยังสวยสภาพยังดี เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ใช้งานได้เลยครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล แอร์เย็น สีสันยังสวย อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน ช่วงล่างก็ยังใช้ได้ครับ ขับทางไกลได้สบายๆเลย น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้ คุ้มๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย มารีวิวดูกันเรื่อยๆครับ ภายในกันบ้างครับ เบาะผ้าเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีนะครับ ก็ต้องไปทดลองขับกันก่อน พิกัดดูรถอยู่สระบุรีนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ